สำหรับอาหารกับข้าวในวันหยุดนะคะ เราก็สามารถทำอะไรที่มันใช้เวลานานๆได้นะคะ แล้วก็อร่อยด้วย วันนี้น้ำผึ้งจะสอนวิธีการทำพล่าหมูนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อหมูสับนะคะ มีใบยี่หร่า พริกซอย แล้วก็ตะไคร้มะนาว เกลือ น้ำปลาด้วยนะคะ อันนี้คือหมูที่เราบีบน้ำออกหมดแล้ว ก่อนอื่นเลยเราก็จะมีหมูสับนะคะ แล้วก็โรยเกลือลงไป แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวน้ำผึ้งจะหั่นตะไคร้ให้ดู หลายคนยังหั่นตะไคร้ไม่เป็น แล้วก็จะหั่นบางๆหน่อยนะคะ ถ้าทำพล่านะคะ จำไว้เลยว่าทุกสิ่งอย่างที่ใส่ลงไปจะต้องหั่นให้บาง พล่าก็จะคล้ายๆลาบนะคะ แต่ว่าส่วนประกอบอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมด หั่นตะไคร้ลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ความหอม แล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวของหมูด้วยนะคะ เวลาเพิ่งหั่นตะไคร้ก็จะหั่นจนเนี่ยตรงกลางมัน ถ้าปกติตรงกลางมันจะมีแกนเนาะ น้ำผึ้งจะหั่นจนเนี่ยตรงกลางเริ่มไม่มีแกนแล้วก็พอละ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย จริงๆอันนี้มันเป็นหมูหมักอยู่แล้ว ใส่เกลือไปแล้วครั้งแรก ตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะ ก็บีบนะคะ ให้เนื้อหมูมันเข้ากันกับตะไคร้ ก็บีบมะนาวลงไป ก็คนคนให้เข้ากันนะคะ จริงๆ อันนี้คือทำแล้ว อันนี้จะทำให้ดู ก็กองมา เอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ เนื้อหมูกับตะไคร้มา แล้วก็ให้มันพอดีมือนะคะ อย่าเอาใหญ่มาก ก็บีบน้ำ น้ำที่ออกไปก็คือน้ำของเลือดหมู แล้วก็น้ำของมะนาวนะคะ จะบีบน้ำออกให้หมดเลย จึ๊บ โอเค เนี่ยก็เป็นนี้ เนี่ยเหมือนอันอื่นๆ หมดแล้ว ส่วนที่เหลือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงกันเลย เดี๋ยวขอล้างมือนิดนึง เราใช้กระทะธรรมดานะคะ เพราะเราจะทำอาหารไทย เปิดไฟไม่ต้องร้อนมากค่ะ ส่วนผสมพวกนี้เราจะใส่ตอนที่เรากำลัง ทำนะคะ เนี่ย พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ ใส่หมูลงไปเลย มันไม่ใช่การผัดนะคะ มันคือการ รวนหมูนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เทน้ำที่ได้จากการบีบออกมาจากตัวเนื้อหมูนะคะ ระหว่างนี้เราก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ลงไปทีละนิด แล้วก็ชิม แล้วค่อยใส่ใหม่ ลืมบอกค่ะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะถ้าเราทำกับข้าวโดยไม่ใช้ผงชูรสน้ำตาลมันจะไปช่วยตัดความหวานกับ ความเค็มกับความเปรี้ยวนะคะให้มันเข้ากัน ใส่นิดเดียวค่ะปลายช้อนชา เราปรุงเข้าที่แล้วนะคะก็ใส่ผักลงมาเลย สีเริ่มน่ากินขึ้นมาทันทีนะคะ ใบสะระแหน่นะคะใส่ลงไปมันก็จะเพิ่มความหอมคล้ายๆกับต้มยำนะคะ ชิมอีกรอบนึง รสชาติได้ที่แล้วนะคะเราก็ ปิดไฟเลย ปิดแก๊สเลยนะคะเสร็จแล้ว เนี่ยอาหารเช้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะทำง่ายๆไม่ยาก ทำกินเองปลอดภัยไม่มีผงชูรสแล้วก็อร่อยด้วยบ๊ายบาย